สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมูทอดงากันค่ะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆจะเอาไว้รับประทานเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะเอามารับประทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะคะ เข้ากันดีมากๆเลย ตัว เนื้อหมูทอดของเราเนี่ยจะเป็นหมูทอดที่กรอบแต่ไม่ใช่กรอบแข็งแล้วก็ไม่กรอบเหนียวนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่แล้วก็นุ่มดีมากเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยเนื้อหมูค่ะ โดยที่เราใช้เป็นในส่วนของสันคอหมูนะคะ สี่ร้อย กรัม รากผักชีถ้ารากใหญ่ๆเนี่ยก็ใช้ หนึ่ง รากค่ะ ถ้ารากเล็กๆก็ สอง รากได้ค่ะ แล้วก็กระเทียมจีนเนี่ย สาม กลีบ ถ้าหากว่ามีเด็กๆรับประทานด้วยเราจะไม่ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรเอาไว้สำหรับหมักหมูแบบเร่งด่วนนะคะ ผงฟูจะช่วยให้หมูของเราเนี่ยนิ่มได้เร็วขึ้นค่ะ แป้งข้าวโพดเอาไว้สำหรับคลุกทอดนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะ แล้วก็มีสุดท้ายเป็นน้ำมันงานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะยังมีตัวงาขาวนะคะ ที่เราจะสามารถใส่ลงไปด้วยก็ได้ ถ้าหากว่าใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากตำรากผักชีแล้วก็กระเทียมกันก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยรากผักชีของเราเขาใหญ่มากๆเลย เราก็เลยผ่าแบ่งเขาเป็นสองซีกนะคะ แล้วก็เอาเขามาตำค่ะ แล้วก็รากของเราวันนี้เนี่ยน่าจะแก่จัดมันเลยค่อนข้างเหนียวนะคะ เราก็เลยแยกตำกับกระเทียมค่ะ ปกติแล้วเราจะใส่ลงไปทั้งกระเทียมแล้วก็รากผักชีเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราแยกกันตำค่ะ เพราะว่ารากเนี่ยมันเหนียว พอตำจนรากเขาค่อนข้างแหลกดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตำต่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันละเอียดเข้ากันดีนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่รากผักชีกับกระเทียมเยอะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เขากลบกลิ่นของน้ำมันงานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหมูทอดสามเกลอค่ะ ไม่ใช่หมูทอดน้ำมันงานะคะ ตำจนละเอียดประมาณนี้นะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปหั่นหมูกันค่ะ การหั่นหมูเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าหั่นเป็นเส้นเนี่ยมันก็จะมีความได้อรรถรสในการกินนะคะ หั่นให้เป็นเส้นที่หนานิดนึงแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ หรือใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวก แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาที่เรารับประทานหมูทอดเนี่ย เอามาทำเมนูหมูทอดเราจะชอบหั่นให้เขาเป็นเส้นแล้วก็มีความหนาแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานำไปทอดเนี่ย ตัวความชุ่มฉ่ำในเนื้อเนี่ยมันจะได้ไม่แห้งออกไปจนหมด ก็จะยังมีความนุ่มอร่อยอยู่นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปหมักหมูกันค่ะ เทเนื้อหมูลงไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะตามด้วยเครื่องต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ก็จะมีสามเกลอที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้มีเด็กทานด้วยก็เลยไม่ได้ใส่พริกไทยค่ะ ใส่สามเกลอ ใส่ผงฟู เกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำมันงาใส่ลงไปได้เลย แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ตัวหมูของเราก็จะมีความเค็มๆอร่อยดีค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากตัดหวานนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ สูตรนี้เนี่ยจะมีความเค็มแต่ว่าไม่เค็มเกินไป แล้วก็มีความหอมกรอบอร่อยของตัว แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีความหอมของตัวเครื่องสามเกลอ แล้วก็น้ำมันงานะคะ สูตรที่ให้ไปนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างพอดีแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ บางคนเขาอาจจะชอบให้มีรสหวานตัดกับรสเค็มนิดนึงนะคะ ก็ใส่ลงไปสักปลายช้อนชาก็ได้ค่ะ น้ำตาลอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ใช้มือเนี่ยนวดขยำเลยค่ะ นวดขยำเขาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็จะพักเขาเอาไว้ค่ะ พักเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำเขาไปทอด แต่ว่าก่อนจะทอดเนี่ยเราจะต้องใส่งานะคะ งาขาวเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่บอกแหละ ตั้งแต่ต้นเลยนะว่าชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คลุกตัวหมูกับงาให้พอเข้ากัน ให้ตัวงาเนี่ยเขาพอติดกับตัวเนื้อหมูนะคะ แล้วพองาเขาเริ่มติดเนื้อหมูแล้วเนี่ยเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถเปลี่ยนเป็นแป้งทอดกรอบ แป้งมัน หรือว่าแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แต่ว่า texture ของทั้งสามแป้งเนี่ยเขาจะแตกต่างกันออกไปนะ แป้งทอดกรอบเนี่ยเขาก็จะมีความกรอบ กรอบแบบกรอบเลยอะนะคะ แต่ว่าแป้งมันเนี่ยเขาจะมีแป้งมันกับแป้งข้าวโพดเขาจะมีความกรอบแบบกรอบแบบไม่แข็งอะค่ะ แล้วก็ส่วนแป้งอเนกประสงค์เนี่ยก็จะเป็นความกรอบที่ค่อนข้างแข็ง อันนี้ก็เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยชอบทั้งแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวโพดเลยค่ะ มันจะมีความกรอบที่กำลังพอดี รับประทานทีไรเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็ติดใจทุกทีเลยค่ะ คลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่เนื้อหมูของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟปานกลางนะคะ อย่าทอดให้มันแรงจนเกินไป อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไป ไม่อย่างนั้นเวลาที่ น้ำมันเดือดจัดร้อนจัดเนี่ย เราใส่หมูลงไป เดี๋ยวด้านนอกเนี่ยเขาจะไหม้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะยังไม่สุก อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยกินดิบไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูของเราจะสุกสีสวยแล้วก็กรอบดีนะคะ เวลาทอดเนี่ยเราจะไม่ได้คนตลอดเวลานะคะ เราก็จะใส่เขาลงไปคอยคนบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ได้คนเอาไว้ตลอดเหมือนเวลาเจียวหอมเจียวกระเทียม แต่ว่าก็ต้องมีแวะมาคนคนบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสีเขาจะไม่สม่ำเสมอสวยดีนะคะ ทอดจนเขาเริ่มสีสวยแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเร่งไฟเป็นไฟแรงในตอนท้ายนะคะ เป็นการไล่น้ำมันออกจากตัวเนื้อหมูค่ะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมัน อันนี้เป็นเทคนิคในการที่เวลาที่เราทอดของเนี่ย เรามักจะใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อไล่น้ำมันออกไป ตัวของทอดของเราเนี่ยเขาจะไม่อมน้ำมันค่ะ ก็พอทอดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักเขาสะเด็ดน้ำมันได้เลย ก็จะได้หน้าตาของหมูทอดงาแบบนี้นะคะ ทั้งกรอบทั้งหอมทั้งอร่อยเลยค่ะ มีความหอมทั้งเครื่องสามเกลอ แต่ว่าไม่หอมจนกลบกลิ่นของน้ำมันงานะคะ ก็จะยังมีกลิ่นของงาของน้ำมันงาอยู่อย่างนี้ ค่อนข้างเข้ากันได้ดีค่ะ ได้รับประทานเนี่ย ถ้าได้รับประทานเป็นอาหารเช้าอะนะ ก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย อยู่ท้องได้เลย อร่อยแบบอร่อยมากๆแน่ๆ เด็กๆจะต้องติดใจแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอาไปเป็นกับแกล้มเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ